สวัสดีค่ะ มิตรรักนักฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง นิมมานรดี Novels Official ค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำนิยายนะคะ ซึ่งนิยายที่จะมาแนะนำในวันนี้ นับว่าเป็นนิยาย bestseller เรื่องหนึ่งของนิมมานรดีเลยค่ะ นั่นก็คือนิยายเรื่อง บัลลังก์กามเทพ เขียนในนามปากกานิมมานรดี เป็นนิยายเรื่องล่าสุดที่เพิ่งอัดเสียงเสร็จนะคะ จัดทำเป็นหนังสือเสียงลงใน meb Market แล้ว และจะลงให้ฟังกันทางช่องนิมมานรดี Novels Official ในเร็วๆนี้ค่ะ แต่ขอเรียนให้ทราบว่า นิยายที่จะนำมาลงทางช่อง YouTube จะเป็นเวอร์ชั่นที่มีการแก้ไขคำและตัดเนื้อหาบางส่วนออกไปเยอะพอสมควร โดยเฉพาะฉากเลิฟซีน เพื่อรักษามาตรฐานชุมชนของ YouTube นะคะ หากท่านใดต้องการที่จะฟินกับฉากเลิฟซีนแบบฉบับเต็ม ก็สามารถติดตามได้จากอีบุ๊กและหนังสือเสียงที่ meb Market ค่ะ ส่วนสายเล่ม รอแจ้งเปิดจองทาง Facebook Fanpage นิมมานรดี Full Love นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคำโปรยและตัวอย่างของเนื้อหาบางส่วนของเรื่องนี้ เพื่อเรียกน้ำย่อยกันก่อนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนิยายเสียงของนิมไว้ทั้งสองช่องด้วยนะคะ คือช่องนิมมานรดี Novels Official และช่องน้ำขิง Love Corner มุมรักนักเขียนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของนิมมานรดีในทุกนามปากกามาโดยตลอด ไปฟังคำโปรยและตัวอย่างของนิยายเรื่องบัลลังก์กามเทพกันได้เลยค่ะ เธอไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นใคร ผู้ชายคนแรกที่ฝากรอยรักและรอยชังไว้ในใจเธอ ความรักของสาวน้อยวัยใสที่ตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงามในห้องสมุด ความสัมพันธ์ช่วงสั้นๆที่เริ่มต้นขึ้นด้วยความใคร่และจบลงด้วยความชัง เขาไม่เคยสนว่าเธอจะเป็นอย่างไร ผู้หญิงคนแรกที่บังอาจทิ้งเขาไปกับชายอื่น หลุยส์ อเล็กซานเดอร์ คราวเซนเต้ มกุฎราชกุมารหนุ่มรูปงามแห่งไคสแตน เจ้าชายนักรักที่ไม่เคยนับจำนวนผู้หญิงในชีวิต เขาไม่เคยหวนกลับไปหาแฟนเก่าเลยสักคน แต่ทำไม แค่ได้รู้ว่าผู้หญิงใจง่ายอย่างเปรมิกากำลังคบหาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เขารู้จักดี ร่างกายและหัวใจของเขาก็ร้อนรน ราวกับว่ามีถ่านไฟเก่าคุกรุ่นอยู่ข้างใน รอวันที่จะลุกไหม้ขึ้นมาเป็นไฟรัก เขาและเธอต้องเผชิญหน้ากันอีกครั้งกับความจริงที่ปิดไม่มิด ลูกชายของเธอและบัลลังก์ของเขา สวัสดีครับน้องไทม์ เราเคยคุยกันทางโทรศัพท์จำได้ไหม ขอโทษครับไทม์ลืม เด็กชายตอบงงๆแต่ก็ส่งยิ้มกลับไปเมื่ออีกฝ่ายส่งยิ้มมาให้พร้อมกับการเริ่มเคลื่อนตัวไปอีกระดับของกระเช้า ไม่เป็นไรครับ เรามาทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้หลุยส์มองหน้าลูกชายไม่วางตา ยิ่งได้เห็นใกล้ๆความมั่นใจจาก 99.99% ก็พุ่งทะลุไปถึงหลักพัน ชายหนุ่มตวัดตามองหน้าเปรมิกาแวบหนึ่งเพื่อจะบอกอะไรเธอผ่านสายตาครู่หนึ่งก่อนหันไปหาลูกชายอีกครั้ง และต้องเอ่ยเรียกเบาๆให้เด็กที่กำลังสนใจทิวทัศน์รอบตัวหันมาสนใจตน น้องไทม์หลุยส์เรียกเสียงอ่อนโยนชนิดที่เปรมิกาได้แต่นั่งข่มอารมณ์บางอย่าง นั่นเพราะเธอสามารถจับอารมณ์ของชายหนุ่มผ่านกระแสน้ำเสียงและแววตาของเขาได้ ครับ ทามันขานรับแล้วหันมายิ้มให้คนเสียงนุ่ม หนูชื่ออะไรครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง ผมชื่อทามันจิราวันครับหลุยส์เม้มปากพยักหน้ารับรู้ เพราะมาก ฉันชื่อหลุยส์อเล็กซานเดอร์คราวเซนเต้ โอ้โห ชื่อเหมือนเจ้าชายหลุยส์เลย เด็กชายจำได้เพราะเรียนมาแล้ว จึงอุทานออกไปด้วยความตื่นเต้น และเมื่อคนชื่อเหมือนเจ้าชายยิ้มให้ก่อนถอดแว่นสีชาไปเสียบคอเสื้อแล้วถอดหมวกแก๊ปเผยให้เห็นใบหน้าแบบเต็มตาเสียงใสๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าก็เหมือนด้วยนะครับ ทามันตาโตเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มรูปหล่อข้างกายนอกจากจะชื่อเหมือนแล้วยังมีหน้าตาเหมือนเจ้าชายหลุยส์ในรูปถ่ายที่เคยเห็นในโรงเรียนและตามสถานที่ต่างๆไม่มีผิดสักนิด ใช่ ก็คนเดียวกันนี่ โห เด็กน้อยห่อปากตาโต เจ้าชายมาเที่ยวสวนสนุกด้วย เอ่ยเสร็จก็ฉีกยิ้มกว้าง ใช่ แต่หนูไม่ต้องเรียกฉันว่าเจ้าชายหรอกนะหลุยส์บอกยิ้มยิ้ม ตาเป็นประกายด้วยความรู้สึกที่พวยพุ่งขึ้นมาจากภายใน เขาตวัดตามองเปรมิกาอีกครั้งและนึกดีใจที่หญิงสาวยังคงนิ่งเงียบ แม้สีหน้าของเธอจะอยากร้องไห้หรือโวยวายใส่เขามากแค่ไหนก็ตาม แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะครับ เด็กน้อยถามพาซื่อ เรียกฉันว่า พ่อ คุณ เปรมิการ้องขึ้น แต่ก็ต้องเงียบเมื่อถูกสายตาตำหนิของหลุยส์และสายตาสงสัยของทามันหันมองมาพร้อมกัน หลุยส์ใช้สายตาปรามเปรมิกาก่อนจะหันไปยิ้มให้ลูกชายแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนเปรมิกาไม่กล้าค้านอีก เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร และทามันจะมีปฏิกิริยาแบบไหน เรียกพ่อสิครับลูก พ่อเป็นพ่อของลูกไง จริงเหรอครับ เด็กน้อยถามแบบไม่ค่อยแน่ใจ แล้วรีบหันมองแม่และทุกคนที่กำลังส่งยิ้มให้แบบงงๆ ก่อนจะหันกลับไปหาแม่อีกครั้ง จริงเหรอครับแม่ เจ้าชายหลุยส์เป็นพ่อของไทม์เหรอครับ?